ตรงนี้มันต้องแนวเนาะเดี๋ยวเราจะซ่อมด้วยการขั้นแรกข้างหลังจะดามมีไม้ดามอยู่ข้างหลังแล้วก็จะยิงเอา DCN623 เนี่ยยิงลูกพินโป๊ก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 เข้าไปไม่ให้มันต้องแนวต้องแนว มาดูข้างหลัง ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย อันนี้ เป็นไม้โครงที่ลง wood stain มาแล้ว3รอบเนาะเพราะเป็นใช้ภายนอก วัดระดับเรียบร้อยดูใกล้ๆระดับน้ำตัวเล็กตอร์ปิโด dewalt โอเคมายิงก่อน ตรงนี้มันจะมองเห็นอยู่ว่าไม้โครงมันอยู่ประมาณนี้เนาะ กด safety แล้วก็ยิงเลย เนี่ย เห็นไหมที่เราหนีบ clamp ไว้ละตรงนี้อีก โคตรง่าย ไม่ต้องลากปั๊มลมเลย คราวนี้อันนี้เป็นไม้จะมาปิด เพื่อความสวยงามเนาะตรงนี้มันผุ <laughs> มันผุมันไม่สวยแล้วเราจะอันนี้มาปิดอันนี้ก็ ลง wood stain 3รอบเพื่อความทนแล้วก็จะแปะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อปิดบังความไม่สวยเดี๋ยวเลือกด้านก่อน โอเค ด้านนี้แหละ ก็ยิงง่ายๆเลย โอเค นี่ไม่ต้องยิงถี่ ล่าง ข้างหลังมันมีไม้โครงอยู่ข้างล่าง โอเค เสร็จ จบเลย